มาตรงนี้อื้อหือเอาป๊อกปักป๊อกปักไปได้ไหม สุดท้ายยังโอ้โหร่วงไปแล้วครับ ผู้ตัดสินยังเฉยๆตรงนี้เกี่ยวบอลไม่ได้ด้วยอลงกรณ์ ไปต่อก่อนครับอลงกรณ์อลงกรณ์ขอยิงหน่อยข้ามคานครับ
คือผู้ตัดสินก็มีฟอร์มฟอร์มขึ้นฟอร์มตกไหม
ใช่ครับเป็นเรื่องปกติครับ
เดี๋ยวต้องถามคุณนรดาอีกครั้งเอาไปดูวี
ไปแล้วครับ
อาร์ ก่อนครับ
โอ้แต่เราก็ไม่เห็นภาพช้านะครับเรายังไม่เห็นนะครับ
ใช่คือเห็นแค่ตอนล้มแล้ว
อืม คือไอ้ภาพ ฟึบ อันเนี้ย อันเนี้ย
ถ้าเหลี่ยมนี้โดนบอลเท้าชนาธิปโดนบอลแต่ถ้าเหลี่ยมนี้
ไม่แต่ว่าก่อนโดนบอลมันโดนขาก่อนสิครับ ดูนะครับปึ้งอ่าเห็นไหม
อ่าใช่โดนขาแล้วมาโดนบอล
เนี่ยแล้วอันเนี้ยแหย่ขาบังก่อนครับ
อ่าอันนี้อันนี้เห็นชัดเลยอันนี้เห็นชัด
อันเนี้ยเก้าสิบสองบังก่อนครับ
ใช่ครับชิสนุพงศ์ครับแล้วน่าจะได้จุดโทษครับเรียบร้อย
ให้ครับ โอ้โห
โอ้โห
งานงอกแล้วครับ มุมไหนดีครับลองจิล โอ้โหเหมือนเดิมครับ มาเอาล่ะช่วงเวลาสิบนาทีสุดท้ายห่างกันแค่ลูกเดียวแล้วครับ
คือเอาตรงๆก็มุมเดิมไปทางเดิมแล้วก็สามเหลี่ยมเหมือนเดิมครับ ถึงก็พุ่งถูกนะพี่สารอ่านถูกเลยครับแต่ว่ามันก็รับยากจริงๆครับลูกนี้
อันนี้อาจจะเตี้ยกว่าลูกแรกนิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นบอลที่ยิงดีมากนะครับ
ลูกแรกใช่ครับ